สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FragrancePhilia นะครับ EP นี้นะครับผมก็จะมารีวิวน้ำหอมของ Celebrity มั่งนะครับผมก็คือ Rihanna นะครับ เป็นน้ำหอมรุ่น RiRi by Rihanna นะครับผม ก็คือเป็นน้ำหอมของคุณผู้หญิงนั่นแหละนะครับผมแล้วก็เป็น EDP นะ คือ น้ำหอมของ Celebrity เนี่ยส่วนมากเนี่ยนะครับผมคือแพ็กเกจเนี่ยเขาก็ค่อนข้างแบบดูสวยดู เขาเรียกว่าอะไรดูมีความแบบดึงดูดอะไรบางอย่างนะครับ ซึ่งตัวเนี้ยแพ็กเกจก็คือ มันก็ดูสวยแล้วก็ดูหนานะครับ แล้วก็มีน้ำหนักที่ค่อนข้างหนักเลยนะ แล้วก็ คือเนี่ย คือผมว่ามันเหมือนกระดิ่งอะไรสักอย่างหนึ่งอะครับเนี่ยถือไปแล้วก็เหมือนกับเราสั่นกระดิ่งอะไรประมาณนี้นะครับเนาะ น้ำหอมตัวนี้นะครับ เปิดตัวเมื่อปี 2015 นะ Perfumer นะครับ ก็คือคุณ Steve de Mercado นะ ส่วน ใน Top Note นะครับผมก็จะมี Passion Fruit นะครับ ก็คือเสาวรสนะ แล้วก็มีรัมนะครับ รัมในที่นี้คือ ไม่ใช่รำข้าวนะ รัมคือ เป็นเหล้าเป็นแอลกอฮอล์ชนิดหนึ่งอะครับ จะมีรสค่อนข้างออก เป็นในแนวกัวมองแนวแบบ ของกินเนาะ แล้วก็มีกลิ่นหวานๆที่อุ่นๆประมาณนี้นะครับ แล้วก็มี Mandarin Orange แล้วก็ Cassis นะครับผม Cassis ก็คือเป็นใบของ ต้น blackcurrant นะครับ ต่อมา Middle Note นะครับผมก็จะมี Honeysuckle ก็คือดอกสายน้ำผึ้งเนาะ มี Pink Freesia Orange Blossom แล้วก็ Jasmine ส่วน Base Note เนี่ยก็จะมีวานิลา มี Siam Benzoin ก็คือเป็นเหมือนแบบ กำยานไทยนะครับ กำยานสยามอะไรพวกนี้เนาะ แล้วก็มีมัสแล้วก็ sandalwood นะครับ กลิ่นนี้เนี่ยผมว่า พอผมดมอะผมนึกถึงอะไรบางอย่างในวัยเด็กนะครับ เดี๋ยวผมบอกนะว่าผมจะนึกถึงอะไรเนาะ ขวดคือ ฉีดยากนะครับ คือทรงมัน กลิ่น fruity นะครับผมเป็น fruity ที่อมเปรี้ยวนะ คือเป็นกลิ่น ส้มนะครับ ก็คือ บวกกับ passion fruit นะ คือเสาวรสเนี่ยหรือ passion fruit เนี่ยกลิ่นมันก็จะอมเปรี้ยวอยู่แล้วนะครับ พอมันมาเจอส้มเนี่ย มันก็จะมีความรู้สึกว่าเป็น fruity ที่ดูแบบ ใสๆ เปรี้ยวๆหน่อยนะครับ เป็นกลิ่นที่แบบดู fresh นะครับ ดูแบบ ยังไงล่ะ คือสดชื่นนะครับ เหมือนเป็นกลิ่นแบบผลไม้ออกไปในทาง tropical ครับ ผลไม้เมืองร้อนเนาะ มีความฉ่ำๆ ครับ ผมก็ได้กลิ่นประมาณแบบหวานๆขึ้นมานะ ซึ่งผมคาดว่าน่าจะมาจากไอตัวลำนะครับ กับ กลิ่นของวานิลาที่มันตีขึ้นมานะ เป็นกลิ่นที่คือแบบ หอมนะครับ แล้วก็ไม่ได้หวานมากอะไรขนาดนั้นเนาะ แล้วก็กลิ่นเนี้ยที่ผมบอกว่าผมนึกถึงอะไรในวัยเด็กเนี่ย ผมนึกถึง ยาสีฟันนะครับ คือกลิ่นเนี้ยมันเหมือนยาสีฟันแบบยาสีฟันเด็กอะนะ เป็นยาสีฟันโคโดโมะ กลิ่นส้มอะครับ ที่เราเคยใช้ในวัยเด็กในวัยแบบ อยู่อนุบาลนะคือผมจำได้ว่าตอนอนุบาลน่ะ คือเวลาเราทานข้าวกลางวันที่โรงเรียนใช่ไหมพอทานเสร็จเนี่ยเขาก็จะ คุณครูก็จะให้มาแบบแปรงฟันเนาะแล้วก็จะนึกถึงแบบยาสีฟันสมัยเด็กๆของโคโดโมะที่เป็นรูป สิงสาราสัตว์รูปการ์ตูนอะแล้วเป็นรสส้มอะคือกลิ่นมันประมาณนี้เลยอะครับ แล้วคือแบบมันเป็นกลิ่นที่ดูน่ากินอะแล้วจำได้ว่าตอนเด็กๆแล้วก็แบบ เหมือนกินเป็นคนที่แบบแอบกินยาสีฟันไปหน่อยๆอะเพราะว่ารู้สึกว่ามันอร่อยมันหอมอะไรประมาณเนี้ยนะ มันเหมือนมากเลยนะครับ หรือท่านผู้ชมท่านไหนที่มีอยู่แล้วก็ เราเอามาฉีดแล้วก็ลองดมแล้วนึกถึงยาสีฟันโคโดโมะก็ได้นะ ถ้าใครเคยใช้อะนะ ยาสีฟันโคโดโมะรสส้ม มีความแบบ ผมว่า คล้ายแบบคล้ายจน เกือบเหมือนเลยดีกว่าเอาอย่างนี้แล้วกันนะครับ เป็นกลิ่นที่ มีความเป็น feminine นะครับผมว่า แล้วก็เป็นกลิ่นแบบกับอายุประมาณแบบยังไงล่ะ 17-18 ไปจนถึง 25 ประมาณนี้นะครับ คือเป็นกลิ่นที่ใส่แบบกลางวันก็ได้หรือกลางคืนก็ได้นะ ตัวนี้แล้วก็คือฉีดไปทำงานก็ได้นะครับ ไปทำงานออฟฟิศได้เลยนะตัวนี้ฉีดไปเที่ยวก็ได้นะครับ ไปเที่ยวกลางวันเที่ยวกลางคืนอะไรก็ได้หมดนะ หอมนะครับ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยพอกลิ่นมันเป็น skin scent ไปอะครับผมมันเป็นกลิ่นของวานิลา บวกกับกลิ่นของ มัสเบาๆนะครับผม เป็นวานิลาแบบออกแนวแบบกัวมันหน่อยๆ แต่ไม่ถึงกับหวานนะ คือ มีความหวานแบบเบาๆนะครับ หอมอยู่นะครับ หอม ดมกี่ครั้งก็คือเหมือนยาสีฟันเด็กมากเลย แล้วก็ ตัว middle note เนี่ยที่มันมีพวกบรรดาแบบ white floral อ่ะ ผมว่ากลิ่นมันไม่ค่อยเด่นนะครับ คือมันจะเด่นพวกกลิ่นแนวแบบ fruity บวกอย่างที่บอกบวกกับกลิ่นวานิลาตัวนี้นะครับ ผมได้มาจาก Beautrium นะครับ คือ ถ้าใครอยากลองก็ไปลองได้นะที่ Beautrium แต่ผมไม่รู้ว่าตอนนี้ เขายังจะมีจำหน่ายอยู่หรือเปล่านะครับ เพราะว่าก็ได้มาก็นานนานพอสมควรแล้วนะ แล้วก็พวกน้ำหอมดาราส่วนมากเนี่ย ตามห้างจะไม่ค่อยผมไม่ค่อยเจอนะ จะเจอก็แต่พวกบิทนี่หรืออะไรประมาณนี้ซะมากกว่านะครับ หอมครับ แต่ว่าตัวนี้เป็น EDP เนาะคือ พอฉีดลงบนผิวผมนะกลิ่นมัน drop ค่อนข้างเร็วนะครับ แล้วก็ กลิ่นเนี่ยมันค่อนข้างแบบ ออกแนวแบบยังไงล่ะ มีความเป็นแป้งหน่อยๆด้วยนะครับ แล้วก็เป็นวานิลาเบาๆนะ แต่พอฉีดใส่พวก sample sheet กลิ่นส้มเนี่ย มันอยู่แบบเขาเรียกว่าอะไร มันอยู่ไปจนถึง base note เลยอันนี้ก็แปลกดีเหมือนกันนะครับกลิ่นนี้ เพราะปกติพวกกลิ่นส้มพวก citrus อะไรพวกนี้มันจะระเหยไปค่อนข้าง เร็วกว่ากลิ่นอื่นเนาะ ครับก็เป็นกลิ่นที่หอมนะครับ หอมเลยแล้วก็เป็นน้ำหอมของเซเลบที่ก็ใช้ง่ายนะครับ แต่ส่วนมากเนี่ยน้ำหอมเซเลบเท่าที่ผมดมอะนะ ส่วนมากกลิ่นมันจะออกแนวพวกขนมพวกของกินแล้วก็หวานๆเนาะคือตัวนี้เนี่ยถือว่าไม่หวานเท่าไหร่นะครับ ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ ใช้ง่ายนะ โอเคครับ ก็สำหรับท่านผู้ชมท่านไหน ที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม แล้วก็ฝากร้านน้ำหอมของผมใน IG นะครับ ก็ชื่อ FragrancePhilia นะ โอเคครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ